10วลีติดปากคนจีน เซฟไว้จำได้เลย 1. 干嘛呢 ทำไรอะ 2. 对不起 ขอโทษนะ 3. 太好了 ดีมากๆเลย 4. 我很好 ฉันสบายดีมาก好梦 ฝันดีนะจ๊ะ 6. 没问题 ไม่มีปัญหา 7. 我忘了 ฉันลืมแล้ว 8. 你放心 คุณไม่ต้องกังวลเลยนะ 9. 等一下 รอสักครู่นะคะ 10. 我错了 ฉันผิดไปแล้ว ขออภัยด้วยนะ ปี 2024 นี้ฉันจะพูดจีนให้ได้ คอร์สนี้ค่ะเหมาะกับคนที่เริ่มจากศูนย์และไม่เคยเรียนจีนมาก่อน คอร์สนี้ชื่อว่าพูดจีนได้ใน 60 วันย่นระยะเวลาจาก 2 ปีให้คุณพูดจีนได้ภายใน 2 เดือนเลย การันตีว่าพูดจีนได้ไวแน่นอน พูดไม่ได้คืนเงินใน 20 นาทีแรกเลยค่ะ คอร์สนี้นะได้ทั้งวิดีโอดูได้ตลอดชีพ และเรียนสดผ่านซูมตลอดชีพค่ะ จ่าย 1 ได้ถึง 2 กันเลย จาก 6,000 บาท วันนี้เหลือเพียง 1,299 บาทเท่านั้น ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ TikTok